สวัสดีนะครับเช้าวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศกับพ่อไปได้นะครับแต่ว่าได้ขายถือนะครับคือถือขายถือกิลีนะครับ แม่หมันอ้วนๆใหญ่สูง135เพิ่นเปิดมา40,000นะ มีคนมาให้30,000นิดๆนะครับ มันขาดหลายนะ15ในห่างเวียดนามเขมราชนะครับมันนี้ว่าจะเอสขาวแดงเพิ่งจะเบอร์32นะครับมันนี้นะครับ เบอร์32สูง135บวกนะครับ หนุ่มหน่อย135บวก 13,000นั่น ทางนี้เพิ่นได้กันแล้ววันนี้ โอ้ย สาวหน่อยคืองาม ได้ไหมเจ้าตัวนึงแม่กับลูกบ่เนี่ย
แม่กับลูก
แม่ใหญ่ๆจักบาททำเลยนี่
แม่ใหญ่ๆเอาแต่แม่นบ่ค่ะ
เอาแม่ลูกครับคมนี่เปิดอยากจักบาท
แม่ลูกก็สิอยาก40,000
40,000เต็มๆ
อยาก 40,000
อยาก 40,000เต็มมันว่า เอา ก็ลูกกันแม่เนี่ย40,000เต็มมันว่าเอา คันแยกลูกเป็นจักบาทครับแยกลูกเป็น ลูกสาวเพิ่นจักบาท
ลูกสาวเพิ่นก็สิ 17,500
17,500ซั่นนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
8585
8585
580
580นั่นเอา 17,500นะครับ 17,500 สาวน้อยนะครับ ถ่ายสวยๆน้องนะครับอ้วนๆนะครับ ครับ สวยๆอ้วนๆนะครับ ยาวๆสูงประมาณ125นะครับ
หมื่นสามหมื่นพัน
บักผู้สูง140บวก
ฮะ ให้เจ้าบาท
เวียดนามให้เถอะ <laughs>
ฮะ
เวียดนามจับจน24 <laughs> เปิดมา30,000เวียดนามให้คำแรก24นะครับ
ฮะ9,500 9,000
ครับ
รถอยู่ใส่น้อยจะไปขึ้นรถไว้ก่อน
บักผูนะครับเนื้อบ่หลายปานใดนะครับ กำลังเคาะอยู่อันนี้สาวน้อยนะครับ แน่นแน่นขนาดครับแน่นดีนะ เล็บสวยเล็บงามอยู่นะ คุณ โอ้12,000 12,000ในห่างใหญ่เพิ่นเอาแล้วนะครับ เปิด13,000เห็นอันในห่างใหญ่เพิ่นให้10,000 10,000กว่า ขาดกัน3ตัว นะครับ 11,900นะครับบักผูเขาใหญ่ๆไปแล้วนะครับ เป็นเสือว่าเขา สาวหน่อย125บวก130ก็14,000 15,000นะครับตอนนี้นะครับ แม่ ใหญ่อ่างๆ แม่ใหญ่ๆอ่างๆก็มีอยู่ ครับ มื้อนี้ร้อยนี่20,000น้อยๆนะครับครับ ถือกคักมื้อนี้นะครับถือกเป็นถือก ถือกเป็นถือกนะครับมื้อนี้ ในห้างเวียดกำลังให้ราคาอยู่นะครับ
ขายหมื่น2,000เนี่ย
เอาที่เขียนบินเนี่ยผมจะสิออก
เจ้าแยกแล้วเจ้าลบตัว
เอามันยังเฮ็ดได้ ตั้งเฮ็ดไปก็
เอา 3800ไป
เอามาหน้า3,000เอาได้
บ่ว่าจะเชียร์น้องหรือว่า
เอ้ยดาวยังก็28,000
ก็ห้องเขาแปดเนาะเจ้าก็บ่
ปากคอยบ่ได้
3,000ก็ซื้อได้น้องห้องตัวละ4,000
เออ
นี่เดี๋ยวแป๊บเดียวเขียนบิน
นะครับ ไปขายบ่ยอม ในห้างเวียดนาม มาให้ราคาบ่ยอมลงให้มันไปขายคนอื่นขายถือให้ได้ <laughs> นะ กำลัง ท่านนี้นะครับทีมงาน ในห้างเขมราฐนะครับ ทีมงานเวียดนามอุบลนะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับ ได้กันอยู่นะครับท่านนะ
หน่อยเอาแน่หน่อย
หมื่นเท่าไหร่นะ หมื่น สาวดอน 16,500 สมมติครับ 16,500นะครับ ขวัญซองขวัญทัดมาล่าสองดอกนะครับ ครบเลยสองหูนะครับ สองข้างกับนี่มันขวัญดีนะครับ 16,500สาวหน่อยสูง125นะครับสาวเผือก จมูกมีจุดกาเล็กน้อยนะครับ จอด <laughs> รถสิเขา ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
090
090
2586
2586
949
949นะสนใจโทรมาสอบถามเด้อ ครับเขา นะครับเขาแก้วนะครับประมาณ 80-90% เนี่ยเพิ่น นะครับ ยอม <laughs> เขาดำนิดหน่อยนะครับ เปื้อนน้ำมันเครื่องมา <laughs> แต่ว่าเขาแก้วเลยนะครับเขาดีนะครับ ร้อยนี่พอเป็นได้อยู่นะครับ โอ้ แม่ โคมนี่ใหญ่เด้ แม่ลูกลูกดอน แม่ลูก ลูกดอนแม่สูง136 135 36นะสดๆอยู่นะ ไฟแขวซีนะครับ แขวซีลูกตัวที่สองบ่ลูกแรกลูกสองแล้วนะครับ ลูกแรกครับ แขวซีอยู่นะครับ ควายลูกแรกแขวซี มันให้ราคากันอยู่ อยากจะบาทครับแม่ลูกแบบ45นะครับ เพิ่นเปิดอ่องข้อสวยเด้สามอ่องอยู่เพิ่นต่อราคา นะครับเล็บก็ใส่ได้อยู่นะครับ
โอ้
45 ซั่น
ตัวนี้งามกลัว งามกูบ่ซื้อ
แม่อยู่ปลาติ๋วงามกลัว
อืม
ตัวนั้นมันลูกเธอ
ก็บ่สู้ผู้อยู่บ้านติ้วเนาะ
อืม ครับตัวดีนะครับ
ซื้อกล้วยไปให้เขาเลี้ยงไปเปลี่ยนกันกับงัว เอางัวมาขาย
มันให้ราคากันอยู่แป๊บหนึ่งนะ
39,000รอด40,000
40,000เปิดมา45นะให้กันสามขาดกันหลายอยู่6,000กว่า
ร้านแก้วฟ้าแม่ทองแล้ว
หลานแก้วฟ้ามันนะครับเอา ลูกสาวเพิ่นอยู่ในสายแก้วฟ้านะครับ แม่กระท้องแล้วแม่กระท้องแล้วนะครับ นะครับ เขาแก้วนี่99%นั่นนะครับจมูกมีจุดกระนิดนึงนะครับ เล็บก็เก็บแก้ว99%นะครับ ตัวตนดีขนาดนี้
ฮะ
เนื้อ
ขายยังไงย้อนกองอีหลีอยู่ ผู้ใด เออแล้วขายตัวหนึ่งอ่ะ ตัวแดง ตัวแดงง่ายนะ
ง่ายนะ
ขาดกันบ่หลายนะกำลังพิจารณาอยู่
วันที่จะไปยกลูก
<laughs> เบิ่งส่งสิได้กันเนี่ยนะ เบิ่งส่งสิได้กันเนี่ย
มองไหนมองปล่อยนั่นวะ
ของพ่อเลยนะ
ฮะ ที่ว่าผิดกับบุญ
บ่ได้ยินนี่มาเอาอีดอนนี่
อืม ใจกันอยู่ นะครับ วันนี้ก็พอไปได้นะครับ ตัวราคาอ่อนอ่อนนะครับ อ่อนครับ ทางนั้นก็ มาซื้อกันใจเย็นนี่ดีนะ ครับซื้อกันใจเย็นอยู่นะครับ เบอร์นี่เพิ่นเอาใส่ถึงงวดเอาเด็กหน่อยๆกับพ่อเด็กขายนะครับจอยๆกับพ่อเด็กขายเนี่ยใหญ่ๆใหญ่ๆ2 ขวบขึ้นมาเลยครับ นะครับ มื้อนี้ซื้อ100,000นะครับ 100,000กับ20,000น้อยๆนะครับ ใหญ่ๆ2 ขวบนะยากตึงจักหน่อยมื้อนี้นะครับ ตึงนะครับ2 ขวบตึงนะครับมื้อนี้